ดูเรื่องของการเลือกตั้งกันบ้างนะครับ แต่เป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรนะครับ โดยทางด้านของจังหวัดภูเก็ตเองก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับในการเลือกตั้งวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ครับ นายดนัยสุนันทารอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับได้เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยมีนายชัยรัตน์อุราโรจน์หัวหน้าฝ่ายอำนวยการสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องก็เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ซึ่งทางด้านของสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดภูเก็ตเองก็ได้มีการกำหนดในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรจังหวัดนะครับประเภทผู้แทนเกษตรกรในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ในช่วงของเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาที่หน่วยเลือกตั้งที่เกษตรกรมีรายชื่ออยู่ใกล้บ้านนะครับซึ่งในส่วนของจังหวัดภูเก็ตเองก็มีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้นะครับจำนวน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบ คนแยกเป็นอำเภอกระทู้ สามพันหกร้อยสี่สิบสอง คนอำเภอถลาง เก้าพันหกสิบห้า คนและอำเภอเมืองภูเก็ต หนึ่งหมื่นสองพันสิบสอง คนครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่มีรายชื่อนะครับมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งก็ขอให้มาใช้สิทธิ์ในวันเวลาดังกล่าวอย่างพร้อมเพรียงกันครับ